สันคอหมูในงบแค่20 บาท
ใช้ทำเมนูอะไร
โอ้รสมือพ่อทำแบบว่าทำอะไรก็อร่อย อะไรก็ได้ทำมาเลยหนูกินหมด
โอเค ก็ถ้างั้นป๊าทำเป็นหม่าล่าแล้วกัน
ได้เลย
คลุกหม่าล่าแบบง่ายๆเลยโอเคไหม
หมาล่าเนี่ยแอรี่ยิ่งชอบเลย
อ่าฮะ
หมาล่ากินได้ทุกวันไม่เบื่อ
อือฮึ น้ำมันไม่ต้องเยอะเพราะว่ามันไอ้นี่อยู่ละ
เป็นทุกอย่างนะคะเนี่ย professional มาก
เราใส่หอมเข้าไปก่อน
อื
อ่า
ม
โอเค
มีอะไรให้หนูช่วยไหม
ก็อ่ะจะช่วยตรงนี้ก็ได้อ่ะใช้นี่เลยอ่ะ
ได้ โอเค
ใส่เข้าไปแล้วก็ใส่หมูเข้าไป
โอ้โห
อืม แล้วก็ตามด้วยกระเทียมนิดนึง อ่า
หอมมาก
คนอ
อยากควงแล้วแบบหมุนขึ้นอย่างนั้นอ่ะหนูใช้อย่างนี้ดีกว่าถนัดมือกว่า
<laughs> เออ โอ้ย
อุ้ย
หายไปเลย
ไม่รอดแล้วไม่รอดแล้วเบาๆเบาๆเบา
อ่าโอเคมา
ๆอุ้ย
นี่มันต้องอย่างนี้
อันนี้ของแท้เมื่อกี้คือกระเด็นหายไปหมดแล้วอดกิน
อืม อ่า โอเคเราให้สามชั้นเนี่ยมันคลายน้ำมันออกมานิดนึงก่อนโอเคนะ
อ๋อ
อืมพี่ทำอย่างนี้ไหม
ได้ได้ได้
นี่นี่นี่รสมือพ่อก็จะประมาณนี้นี่ อืม
แต่ระวังร่วงหมดนะ
โอ้ยระดับรสมือพ่อละนี่
มาถึงถ้าหนูเป็นคนทำไม่รับประกันความปลอดภัย
อ่ะ เดี๋ยวรออีกนิดนึงรออีกนิดนึงให้มันคลายออกมาก่อน
เราต้องให้หอมนิ่มกว่านี้ปะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องถ้าเป็นตัวแนวคลุกคลุกคลุกหม่าล่านะไม่ต้อง
อ๋อ
อืมอืม
อยากลองควงบ้างอะ
อ่าโอเค อ่ะลองดูสิ อ่า
แต่มันควงมันก็เลอะ
โอเค โอเค โอเค
แกพอแล้วเดี๋ยวตกหมด
เสียวใช่ไหม
ตกหมดอดกินนะคะ
อือหือทีนี้ก็เราจะใส่พริกหม่าล่ากัน ผัดหม่าล่าเนาะ นี่เตรียมเป็นกระปุกกระปุกไว้อย่างเงี้ย มันใช้ง่ายและอร่อย
สะดวกสบายได้หมดได้ทุกที่
ชอบแบบแซ่บระดับไหน
ไม่ต้องถึงขั้นชาขนาดนั้นเอาที่หนูกินได้อะ
อ่าที่หนูกินได้ก็ประมาณนี้
อ่าโอเค อีกนิดนึงก็ได้เพื่อความแซ่บ
โอเค เฮ้ยควงได้แล้วนี่
เอออย่างเงี้ยควงเงี้ยมันแบบมันคลุกเข้ากันดีกว่าไง
อ่ะหนูค่อยๆฝึกควงไปนะป่าไปเก็บต้นหอม
เออเจ็บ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  โอ้ย เหมือนกุ้งถังเลยอะสีเหมือนกุ้งอุ้ยเกือบ ไม่เป็นไรป๊าป๊าอยู่นู่นป๊าป๊าไม่เห็น นี่ กลิ่นหอมมากเลยอะอย่างนี้กินได้แน่นอน เอ้ย ดูหน่อยสิ ป๊าป๊าอย่างนี้คือชิมได้เลยไหม
พอดีจะไปเก็บต้นหอมแล้วก็เห็นใบชูกำลังงามเลยซึ่งใบชูนี่ก็เข้ากันมาก นี่ ง่ายๆไม่ซับซ้อนของอร่อยเขาบอกว่าต้องง่ายไว้ก่อน
อืมโอ้โหป๊าป๊านี่ทำง่ายๆแต่โคตรอร่อยระดับภัตตาคาร
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ จานใหญ่ไหมจ๊ะ
จ้า
มันเปียกนิดนึงอ่ะ
ไม่เป็นไร
อ่ะ
แค่นี้
ไปอันที่เรียบร้อย
ก็อร่อยแล้วค่ะ เอาไข่เจียวด้วยไหมกินกับไข่เจียวอร่อยมากเลยนะ
ได้ โอเค